สวัสดีค่ะ พี่มน นางสาวนฤมลบุญเคลิ้ม ประธานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก หรือที่รู้จักกันในนามของสวนทองมน โดยพื้นฐานครอบครัวทำเรื่องทำนา แล้วก็เลือกพ่อปรับพื้นที่มาทำในเรื่องของเกษตรผสมผสาน จากพนักงานบริษัทเอกชน ต้องกลับมาดูแลพ่อกับแม่ เริ่ม มาเรียนรู้เรื่องวิถีเกษตร ด้วยการไปอบรมที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ พอจากนั้นพอเราเริ่มเรียนรู้ก็ได้รับการสนับสนุนจากในเรื่องของการปรับปรุงดินจากเจ้าหน้าที่ พัฒนาที่ดิน มาเรียนรู้เรื่องของการทำปุ๋ยไม่โจ้ไม่กับกอง เป็นหลัก ตอนณตอนนั้นแล้วก็ทำเรื่องของน้ำหมักชีวภาพ จากนั้นก็ได้ไปอบรมโครงการคนกล้าคืนถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีนี้เราก็เลยมามองกลับว่าสิ่งที่เรามีในพื้นที่เรามีอะไร เสร็จแล้วก็ น้องชายเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไว้ก็เลยบอกน้องชายว่าขอน้องชายเลี้ยงไก่เองจากที่ไม่คิดจะเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เพื่อที่จะเอามูลมาทำปุ๋ย ทีนี้มันมีโครงการบริการวิชาการของมศวเข้ามานะคะ เป็น บริการในชุมชนของอาจารย์ดอกเตอร์สมปรารถนาในเรื่องของความสุขชุมชน ก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมในเรื่องของการการกำหนดเรื่องธรรมนูญความสุข พี่มนเลือกเอาเรื่องของสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลังจากนั้นก็มีในเรื่องของสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ของมศว อาจารย์ดอกเตอร์ถาสุขจันทร์ประเสริฐ เข้ามาอบรมในเรื่องของทักษะนักวิจัย จากปีแรกที่เราทำกับอาจารย์ อาจารย์ก็ให้เราทำเขาเรียกว่าฝึกทักษะ ฟังคิดถามเขียน ในปีแรก แล้วอาจารย์ให้เราคิดโครงงานขึ้นมา ในกลุ่มในชุมชน ในนักนักวิจัยด้วยกันให้คิดโครงการขึ้นมาจากที่เราทำปุ๋ยอยู่ เราก็ทำเรื่องของขยะอินทรีย์ทำในเรื่องของโครงการขยะแลกปุ๋ย ก็คือให้เราทำน้ำหมักอยู่แล้ว แล้วก็ทำปุ๋ยหมักอยู่แล้ว ก็คือให้ดึงชาวบ้านเข้ามา เข้ามาเอาขยะมาแลก เอาเอาขยะมาแลกพร้อมกับได้ปุ๋ยหมักกลับไปได้น้ำหมักชีวเราสอนการทำน้ำน้ำหมักกลับไป ในปีแรกก็ได้ในเรื่องของโครงการวิจัยดีเด่น แล้วก็นักวิจัยสิ่งแวดสิ่งแวดล้อมชุมชนดีเด่น ในปีแรกปีที่สองอาจารย์ให้โจทย์เรื่องของมหัศจรรย์ขยะอินทรีย์ เราก็นึกถึงว่าในกลุ่มสมาชิกเราอ่ะมันมีคนทำเรื่องผลิตภัณฑ์อยู่จากโจทย์เนี้ยค่ะ ก็เป็นในเรื่องของการเดินทางของน้องมะนาว หมายความว่าเราเราปลูกมะนาวกันอยู่แล้วในพื้นที่มีมะนาวชนิดหนึ่งที่เป็นมะนาวพื้นบ้านเขาเรียกว่ามะนาวพันไข่ มะนาวพันไข่เนี่ยด้วยจุดเด่นของเขาก็คือหอม แล้วรสชาติกลมกล่อมไม่เปรี้ยวนำ เอาผลผลิตของมะนาวไปทำน้ำแล้วที่เหลือคือเปลือก เปลือกเราก็เอาไปทำน้ำหมักก็ได้ หรือผลมะนาวที่หล่นเน่าเสียก็ไปทำน้ำหมัก น้ำหมักเราก็ไปทำในเรื่องของน้ำยาอเนกประสงค์ ทำในเรื่องของปุ๋ยหมัก พอปุ๋ยหมักเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปในต้นมะนาว อันนี้เราเรียกว่าการเดินทางของน้องมะนาวในปีที่สองแล้วก็ได้รับรางวัลอีกเหมือนกันจากที่มาเริ่มกับพี่สาวสองคน ก็กลายมาเริ่มกับชุมชนทำงานร่วมกับชุมชน บอกอาจารย์ว่าเราอยากทำศูนย์การเรียนรู้ในปีที่สาม หลังจากนั้นอาจารย์ให้เราทดลองทดลองเปิดก่อน โดยการจากพี่มนจำหน่ายผลผลิตอยู่ที่ตลาดเกษตรกร เราก็ใช้ข้อมูลจากตลาดเกษตรกรเป็นฐาน พอหลังจากที่เราคุยเรื่องปุ๋ยขายปุ๋ยบ้างขายผลผลิตบ้าง เขาก็อยากมาเรียนรู้ที่ศูนย์เราก็เก็บข้อมูลให้อาจารย์จนปีที่สามเราเปิดมาเป็นศูนย์การเรียนรู้รับผู้เข้ามาร่วมอบรมไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียน แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สามารถเข้ามาดูงานได้ หลังจากนั้นพี่มนได้เข้าร่วมอบรมโครงการของด้านปศุสัตว์ เรียกว่าผู้นำเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่า Zero Leader ทีนี้เนี่ยไก่ไข่ที่ไหนก็มีแต่ทำยังไงให้ไก่ไข่เราแตกต่าง เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยเอาเรื่องของวิถีไทยพวนโดยที่บอกว่ามีคุณยายเป็นต้นแบบ เราก็มีปัญหาเราปรึกษาคุณยายว่าเราจะปัญหาไก่จิกกันจะทำยังไง เราก็เอาเรื่องของหยวกกล้วยเข้ามาในเรื่องของไฟเบอร์นะคะ เราในเรื่องของแหนแดงมาที่ช่วยลดต้นทุน ตรงนี้ในในต้นกล้วยเนี้ยค่ะ เราเอามาซอยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือกล้วยมันจะมียาง แล้วยางเนี่ยมันมีสารแทนนิน ซึ่งแทนนินเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการป้องกัน ท้องเสีย เราก็ทำอาหารให้เขา ซึ่งตัว หยวกกล้วยเนี่ยมันจะมีในเรื่องของไฟเบอร์ด้วย แล้วไฟเบอร์เนี่ยมันจะช่วยให้ไก่มันอิ่มนาน ปกติไก่ที่มันกินอาหารเม็ดเนี่ย มันกินอาหารเม็ดเนี่ยมันจะจะอยู่ได้ไม่นาน ทีนี้เนี่ยเราเสริมไฟเบอร์ให้เขาไป เพื่อที่จะให้เขา อยู่อยู่ได้นานแล้วก็ไม่จิกกัน หลังจากที่เราหั่นหยวกแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นครกกระเดื่อง เป็นของเรื่องของภูมิปัญญาเนาะที่นี่เป็นไทยพวนเราก็จะมีครกกระเดื่องสารพัดประโยชน์ค่ะ ตั้งแต่ตำข้าว แต่นี่เรามาตำหยวกให้ไก่กันนะคะ อ่าขั้นขั้นตอนแรกก็คือใส่ไปนิดนึงก่อนแล้วเราจะมีในเรื่องของสมุนไพรก็จะเป็นในเรื่องของบอระเพ็ดนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับไก่ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งอันนี้คือขมิ้นนะคะ ขมิ้นเนี่ยสรรพคุณเขาก็รักษาเรื่องของผิวหนัง ในกรณีไก่ที่มันจิกกันเป็นแผลหรือเราจะทำให้ขนเขาสวยๆนะคะ เราใช้ขมิ้นเป็นส่วนผสมแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารของไก่ด้วย เราใส่เสริมเข้าไป แล้วนี่ก็จะเป็น ฟ้าทลายโจรค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้เขาด้วยลดเรื่องของยาปฏิชีวนะนะคะ เอาตามไปพร้อมๆกัน อ่าอันนี้เป็นรางภูมิปัญญานะคะ เราใช้รางไม้ไม้ไผ่เราเยอะอ่ามาออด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 มาลงมา ออดออดออด ออด ที่สาเหตุที่เรียกไก่หลุมเพราะว่าเรา ลดต้นทุนด้วยการเพิ่มปลวกเพิ่มแมลงเพาะปลวกเพาะแมลงให้เขากินเพิ่มโปรตีนด้วยก็เลยเป็นที่มาของไก่หลุม ทีนี้จากตรงนี้ค่ะมันทำให้ไข่เราต่างไข่เราต่างแล้วภาพที่ชุมชน เอาไข่มาส่งที่นี่เป็นจุดรวบรวมผลผลิตแล้วเอาไปจำหน่ายต่อที่กรุงเทพหรือวังรีคลีน ตัวนี้ค่ะภาพที่มันออกมามันเป็นการรวมตัวของชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้ในช่วงโควิดเราก็ต้องการต่อยอดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีคนมาศึกษาดูงานแต่เราไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะ รองรับเป็นโอกาสที่ทางคณะเศรษฐศาสตร์มศวนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สุพัฒนันทาร่มประเสริฐ ที่เอาโครงการบริการวิชาการเข้ามา เพื่อร่วมกับเรามาวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะในสิ่งที่เรามีเนี่ยในผลิตที่ที่เรามีเนี่ยแล้วเขาก็เริ่มไปศึกษา แล้วก็จากการที่คุณณรงค์น้องชายก็ไปเจอเจอแมลงตัวหนึ่งเรื่องว่าเรียกว่าไทยพวนเราเรียกว่าแมลงขี้สูด
วันหนึ่งนะครับที่ผมได้เข้ามาคลุกคลีนะครับแล้วก็เข้ามาสัมผัสในเรื่องของแมงขี้สูดนะครับเป็นแมลงพื้นบ้าน ซึ่งอพอเข้าไปเรียนรู้แล้วชื่อของเขาก็คือชันโรงนะครับ ก็เริ่มศึกษาเริ่มประสานไปกับผู้รู้นะครับก็ได้พบว่านะฮะชันโรงนะครับเป็นแมลงที่มีความสำคัญในการผสมเกสร นะครับ พอเข้าไปสัมผัสไปเรียนรู้กับผู้รู้ไปศึกษาก็ก็มี ความกระจ่างนะครับว่าเป็นผึ้งที่ จิ๋วแต่แจ๋วที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งวันหนึ่งนะครับเมื่อสามปีที่แล้วผมก็ได้รับการอบรมนะครับจากศูนย์ผึ้งนะครับ ที่ อบรมอยู่ที่ศูนย์การสัตว์โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ ก็ได้รับการให้ความรู้นะครับการเผยแพร่โดยมองเป้าหมายว่าสามารถที่จะต่อยอดได้สามารถที่จะให้ชุมชนได้ไปต่อยอดกันเองรวมถึงปัจจัยในการที่จะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์หลังจากที่ได้ศึกษาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีความมั่นใจนะครับที่จะต่อยอดให้กับชันโรงนะครับโดยการสร้างเครือข่ายเพื่อให้ได้ปริมาณของ วัตถุดิบที่ได้เรื่องของน้ำหวานเรื่องของชันที่ได้นะครับฉะนั้นผมก็เลยเริ่มต้นในการขยายเครือข่ายนะครับสร้างเครือข่ายให้มีความมากมายนะครับแล้วก็มีจำนวนของแหล่งอาหารที่ได้มาจากหลายๆพื้นที่นะครับเพื่อนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของชันโรง
แล้วเราได้รับการคัดเลือกเป็นแปลงต้นแบบการเลี้ยงผึ้งชันโรง ในโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพ แล้วก็ เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลแต่ละบ้านบ้านโน้นมีนั่นมีเราก็กู้มาใส่ลังมาใส่ลังแล้วอาจารย์ก็มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจขึ้น ด้วยการเพิ่มเอาน้ำผึ้งชันโรงเข้าไปเป็นส่วนประกอบของสบู่ จากการที่อาจารย์มาช่วยออกแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์มันทำให้ชุมชนได้มีการทำงานร่วมกันแล้วก็มีการกระจายรายได้เพื่อที่จะให้เกิด ผลิตภัณฑ์ที่ให้น่าสนใจแล้วก็ออกไปสู่ตลาดในนามของแบรนด์สวนทองมนทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สบู่ ต่อจากนั้น เราก็จะมาร่วมกันในพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มมูลค่า สิ่งที่เรามีให้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของผ้าก็คือเอาใบไม้มาทำผ้าย้อมสีธรรมชาติ
เรามาพัฒนาเอาใบไม้เอาทุกส่วนของของต้นไม้ของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ทำผ้าผ้าพิมพ์ใบไม้สีธรรมชาติค่ะซึ่งสีธรรมชาตินี้ก็ได้จากใบไม้โดยตรงค่ะ ใบไม้ที่เราจะใช้เป็นหลักก็จะเป็นพวกใบสักใบเพกานะคะพวกนี้ก็จะให้สีทั้งสองด้าน อันนี้ผ้าที่เราทำแล้วผ่านกระบวนการแล้วผ่านการนึ่ง พื้นที่เห็นนี้คือใบสักนะคะ
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของสมาชิกในชุมชนก็อย่างที่เล่าไปแล้วก็คือที่นี่เป็นจุดจำหน่ายรวบรวมผลผลิตตัวนี้ก็สมาชิกแต่ละคนเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงด้วย ขยะเหมือนกันด้วยด้วยเรื่องของขยะในครัวเรือนแล้วก็เอาปุ๋ยมารวบรวมผลผลิตไว้ที่นี่ ก็เป็นรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนด้วยค่ะ แล้วก็เอาผลผลิตเนี้ยค่ะมาร่วมกันจำหน่ายที่นี่จะเป็น ในเรื่องของศูนย์รวม ให้ให้กับเกษตรกรนอกจาก ไก่และไข่แล้วเราก็จะมีในเรื่องของพืชผักด้วยไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะละกอกุยช่ายเรารวบรวมผลผลิตกันนะคะเอามารวมกันจำหน่ายตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นในภาพนี้ นะคะจากผลงานที่เราเราทำมาต่อเนื่องจนเราได้รับการสนับสนุนจากกองงานพระราชดำริกรมปศุสัตว์ในเรื่องของวีโร่โมเดลจากการรวมกลุ่มรวมกิจกรรมนะคะแล้วก็ในช่วงที่มีการระบาดของโควิดแต่เรายังมีผลผลิตต่อเนื่องแล้วมีรายได้ต่อเนื่องตัวนี้ทางปศุสัตว์จังหวัดนครนายกส่งเข้าประกวดในของกรมปศุสัตว์รางวัลเลิศรัฐเราได้ รับมาในเรื่องของนวัตกรรมแก้จน จากประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้ที่เราได้รับมาจากโครงการบริการวิชาการของมศวแล้วก็หน่วยงานภาครัฐมันทำให้เราตกผลึกในเรื่องของสวนทองมนโมเดลเราเป็นจังหวัดที่มีในเรื่องของผลไม้ ตัวชันโรงเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการช่วยผสมเกสรทำให้ผลผลิต ผลไม้มากขึ้นแล้วก็ได้ผลพลอยได้ก็คือน้ำผึ้งกับขี้ชัน เพื่อที่จะเอามาต่อยอดได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมันทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้คุ้มค่ามันเกิดการรวมตัวของชุมชน มันเกิดภาพที่ออกมาว่าณวันหนึ่งเราจะทำในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็แบรนด์สวนทองมนเป็นที่รู้จัก มากขึ้น และเราหวังว่าสวนทองมนหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมจะเป็น จุดจุดหนึ่งของจังหวัดนครนายกที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมไทยพวนแล้วก็การทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่มีมูลค่าเพื่อที่จะทำให้ชุมชนมีรายได้และพัฒนาไปกับมศวอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ